ก็เขานะมีด้วงกว่างนะซึ่งเป็นด้วงกว่างที่แบบโซ้งมากเหมือนลักไทย ลักกวางนาวา โอ้ดูครับ โอ้ตัวนี้ก็ตาย เสียดายโอ้ตัวผู้ลิสมอลลี่แล้วลุงชาติกว่างบ่มีอ้อยกินตายแล้วเหรอตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้โอ้ ตัวนี้โคตรใหญ่ ยังสวยอ่ะยังสวยอ่ะ สวยจริงๆเฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอ นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปแอบย่องบ้านพี่นาวากันนะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าพี่นาวาเนี่ยเป็นเพื่อนของผมนะ ซึ่งตอนนี้พี่นาวาไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะไปอยู่ที่แม่สอดเนาะยังไม่กลับลงมานะก็เขานะมีด้วงกว่างนะซึ่งเป็นด้วงกว่างที่แบบโซ้งมากแล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็สวยอย่างมากเพราะว่าเป็นด้วงกว่างเพาะพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีกี่ตัวนะแล้วก็มันจะสวยจริงมันหรือเปล่านะครับซึ่งมันถ่ายรูปส่งให้ผมแบบมันแบบสวยมากเลยแต่ตัวจริงๆแล้วมันจะสวยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมก็แบบถ้าเกิดว่ามันมีสวยจริงๆเราก็จะแอบขโมยกลับบ้านแล้วก็เราจะเอาไปพี่โลกนะ มันตามตัวเราไม่ได้หรอกเนาะโอเคงั้นเราไปดูด้วงกว่างของพี่นาวากันดีกว่าครับผมไปเลยดีกว่า let's go let's go ไปบิ๊กบิ๊กโอ้มีหมาเฝ้าด้วย บิ๊กบิ๊กบิ๊ก นี่ครับบ้านพี่นาวา เราจะต้องแอบจ้องไป อะไรอย่างย่า
มันต้องแก้ม
เหมือนลักไทย ลักกวางนาวา <laughs> โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูตัวนี้โอ้โหอันนี้น่าสงสัยน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ เพกันลุงชาติมีตัวแม่ปะเลยเนี่ยโอ้โหตัวเมีย ไหน
ไม่ได้เอาปลอกมา
<laughs> นี่ดู โอ้ดูครับ พ่อพันธุ์ เขายังหนาดูดิ อ๋อแต่แข้งมันขาดนะสงสัยพี่นาวาน่าจะเอาไปชนมาสะบักสะบอมแล้วแหละ
สวยไหม
ดูดิ
ก็ให้พ่ออย่างก็ได้
โอ้โหโคตรใหญ่อะดูดิ
เรา
ยังสวยอะโอ้แล้วแม่พันธุ์มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห ไว้เดี๋ยวเราไปดู
อีเดียเลยไม่ได้เอาปลอกมาด้วย
อะไรอย่างย่าตลอกอะไรอย่าง โอ้ตัวนี้ก็ตาย เสียดายตัวใหญ่มากดูดิโอ้ย ยังสวยเลยนะฮักดำซะด้วย โอ้ขอลองแรงแล้วท่านผู้ชม สวรรคตละ โอ้ตัวนี้โอ้ ตัวนี้โคตรใหญ่ โอ้แต่อ้อยแทบจะไม่มีกินละ พี่นาวา ดูดิ ก็สวยอะตัวนี้ ดูดิท่านผู้ชม โอ้ยดูเขา โอ้ย อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้วะโอ้ ติดโพะซะด้วย ดู โอ้ย มันไปซื้อมันจากไหนวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ๋อคุณนึกว่าเครดิตร้าน <laughs> อันนี้ก็แม่ลุ่มนะโอ้ตัวเล็ก จิตลิดเลย อันนี้อ่ะโอ้ตัวนี้ก็มี
แหม
อ๋อมันมีร้านข้างนอกซื้ออันนี้
โอ้ดูครับท่านผู้ชมตัวนี้โอ้ยังใหญ่เลย โอ้ดูดิ โอ้ดูดิ
ต่อนะ แล้วก็บอกว่าแห่กับเด้อเงินนอกแล้วมัน
อย่างสวยเลยดู ดิ มันมีเยอะนะเนี่ย ตรงไหนมีอีกวะอ๋อตรงในนั้นก็มีอีกวะ ตรงนี้ก็มีวะ โอ้ตัวผู้เดสมอลเล่ละเดสมอลเล่แล้วล่ะ ท่านผู้ชม ตายละ ลุงชาติกว่างบ่มีอ้อยกินตายแล้วละ
หน่อย
ตัวเนี้ย
อ๋อมันตายอยู่ตัวหนึ่ง
สองตัวละ
ว่ามันเลยลุงมือมันตะวันมัน
แต่ ว่าอย่างอ้อยดำหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของมันมาห่อนแล้วตายละพอแล้วเดสมอลเล่ละ
ตัวกระป๋องใส่
เอ๊ะตัวนี้นี่มันจะไหนสองตัวไหนมันจะมีอยู่ตายอยู่นี่ตัวหนึ่งนะ
สองตัวแล้ว เนี่ย บอกเนี่ยนี่ตัวหนึ่งแล้วลุงชาติสองตัวละ
อันนี้
เดสมอลเล่ละเดี๋ยวเปลี่ยนอ้อยให้มันนะเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมดูครับ โอ้ยตัวนี้
ต้องไว้ใจใครทั้งนั้น
ดูครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับแต่ว่าอ้อยนะครับ อันนี้น่าจะตัวเก่งของมันเลยเนาะ
ไม่ได้เอากระโหลกมา
อุ้ย งามใต้งามว่าตัวเนี้ย โอ้ยตัวใหญ่ด้วย ทีนี้วะอู้2 นิ้วเลย2 นิ้วเลยนะ โอ้ย มันสั่งมาจากที่ไหนลุงชาติปอหูวะ
กระป๋องมันก็เลิกถึงฮะ ของขวัญ
เอาออกจะได้นะโอ้ย
เดี๋ยวเปิ้ลจัดการเอง
อันนี้แหงดีเนี่ย
เดี๋ยวเปิ้ลปอก โอเคครับท่านผู้ชมน่าจะหมดเพียงเท่านี้ละเดี๋ยวผมจะไปปอกอ้อยให้กว่างพี่นาวานะสงสัยแบบน่าจะอดตาย น่าจะอดตายแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ปอกให้นะครับดูครับสภาพอ้อย ดู โอ้ยพี่นาวา โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปอกอ้อยให้กว่างพี่นาวาดีกว่านะครับผมไป
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ปอกอ้อยให้ ก็พี่นาวาเสร็จเรียบร้อย
เท ออกจะมีออก
ไอ้ตรงนี้ก็ ใส่นี่ไว้
ซื้อข้าวเกรียบหมู5 บาทน้อยบาท
แต่ส่วนนี้มันยังพอมีกินได้อยู่นะครับผม
เออ
นี่ก็ใส่ไป
โอ้ยอย่ามาหมดบุยขนาดนี้
เนอะมันนอกกันลุงชาติเอ้า นี่แท่งย่อย
ต้องเอาขี้กอมันออกก่อนไง
บอกเดี๋ยวแล้วแต่
เอามาจับกินจับจับพี่จับนิ้วอ่ะ
อืม
มาได้จับพี่จับนิ้วแต่
แล้วก็ข่าขู่
หาครบให้บอก
อืม
ได้เดี๋ยวไปพาครบเถอะ
ที่มันไก่ให้ดูที่ตัว
ตัวหนึ่งก็โอ้หลายตัวกันเนี่ยนี่เห็น
เออมันจะตาย
บอ <laughs> มันสลิดมันว่ะ <laughs> ผู้ชายตัวเดียวผู้หญิงเป็นร้อยบรรชัด <laughs> ดู สาวๆลุมล้อมเนี่ย
อืม
ไหนก็
ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย
ผู้ชายตัวเดียว ผู้หญิงเป็นร้อย
<laughs> ดูท่านผู้ชมดินเงียบๆเลย
ยิงเงียบ
<laughs> ดินเงียบๆเลย
ตานกูตึงหากระบุกน่ะ
เออตกลงนี่ผมจะฟันกล้วยเคลียร์นั้นนะ
ไหน
เคลียร์ที่ขอบสางนั่นแหละเคลียร์เข้านั่นแหละ
ไม่หลง
ใส่ซ่ามาเลยเนี่ย
เออตาบอกแล้วก็เข้ามาดูมาได้ไปเคย
โอเค
คนเดียวไปเจ็บแปะ
แป้ผมแป้นั้นแหละ
ไปถอยไปเดี๋ยวโดนแข้งมึง
มันไปใจหัวเอา
เดี๋ยวแข้งตายครับ
ที่ป่าอ้อยอ่ะหนุ่มที่ต้นอ้อยอยู่
ตั้งแต่จะตัดอ้อยมาข้างกวางเลยนะเนี่ยที่ฟ้าหลง
อ้อยมันสามสี่ต้น
นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูดิ
เอาสักหน่อย
ล้มไปหมดแล้ว
ยังสวยอ่ะยังสวยอ่ะ
เอาเมืองไหนกล้วยมันมีสองเมืองเมืองที่ทางค่ายเหลี่ยมมันก็มีอยู่
สวยจริงๆ
เออฮะอากาศมันร้อนมันล้ม
ส่วนตัวนี้ <laughs> อ้อยเก่า
มันล้มไปอ่ะล้มไปเออ
เอาทิ้งเลย
ไปมึงบอกนะ
มันก็โทรศัพท์
นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยไม่ถึง ไม่ถึง
อ๋อ
เยียบไหม
ข้าวต้มพ่อต่ำมะนูนพ่อ
ตามมนู
นี่ครับ
ต่ำมะนูนพ่อ
อย่างสวยเลยจริงๆท่านผู้ชม ตัวนี้ แต่พี่นาวาน่าจะไม่ได้ขายถูกๆนะ
ที่บ้านดูแก่ง
ราคาน่าจะเป็นพันนู่นแหละโอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากเราไปแอบย่องดูกวางพี่นาวานะก็ กวางพี่นาวาก็ได้สมอลเล่ไป1ตัวนะ <laughs> ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็จงภูมิใจและดีใจอย่างมากนะครับที่คุณไม่ได้เปลี่ยนอ้อยและกวางของคุณไม่ได้ไปต่อนะครับผมก็ ตามนั้นเนาะก็เดี๋ยวผมน่าจะเอาแม่ลุ่มมาฝากให้กับพี่นาวาด้วยเนาะมาให้พี่นาวาเพาะพันธุ์ด้วยเพราะว่าตัวผู้ของพี่นาวานี่แบบตัวใหญ่อย่างมากเนาะไอ้ที่ผมได้มานะโอ้โห แบบกระจิตริดมากเลย เทียบไม่ติดเลย โอ้เนาะก็โอเคงั้นเดี๋ยวก็ปิด EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ แล้วก็ใครสนใจกว่างพี่นาวานะ เห็นมันบอกว่ามันจะขายอยู่นะ แต่น่าจะราคาสัก 200 300 ขึ้นนะเพราะว่ากว่างมันสวยเนาะหายากแล้วด้วย ก็ยังไงก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook หรือว่าโทรมาได้ 0835069174 นะครับผม โอเค วันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ